ตัวโภชเนมตัญญุตา ตัวที่กินอาหารนี่แหละ มันเป็นข้อปฏิบัติที่เยี่ยมยอดแล้ว เอาตัวนี้ตัวเดียวก็ปฏิบัติบรรลุอรหันต์ได้ นะ การกิน นะ ด้วยคำข้าวที่เรากินเนี่ย เมื่อเราเอา คำข้าวเข้าปากกิน เรามีสติ สัมปชัญญะ แล้วก็กำหนดรู้โดยสัญญากำหนดรู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปปาก เรามีอาการจิตมันชอบมันชัง ตั้งแต่จะเอาเข้าปาก อันนี้อาหารอันเนี้ยบางอย่างชอบบางอย่างไม่ชอบเลยก็ตาม หรือ กลางกลางไม่มีชอบชัง แต่รู้แล้วก่อนจะเอากินว่านี่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ธาตุมันจะมีธาตุนั้นธาตุนี้ที่มันเป็นธาตุควรกิน เราก็ต้องกินธาตุที่มันควรกินก็เอาเข้าปาก เข้าไปแล้วก็แตะ ลิ้นแตะรส เราก็พิจารณาอีก แตะรส แล้วตรงนี้แหละแตะรสแล้วก็รู้รสของมันแยกให้ออกว่ารสจริงๆของอันนี้นี่รสมะนาวก็ต้องเปรี้ยวรสเกลือก็ต้องเค็ม รสน้ำตาลก็ต้องหวาน ตามความจริงของมัน นั่นคือรสแท้ๆแล้วแยกให้ออกเชียวว่า รส หวานหรือรสเปรี้ยวหรือรสเค็มเนี่ย เราแตะเข้าไปแล้วนี่ชอบแม่หวานดีกำลังพอเหมาะ แม่เค็มดีกำลังพอเหมาะ เปรี้ยวดีกำลังพอเหมาะ เผ็ดดีกำลังพอเหมาะเรียกว่าโอ้โหถ้าเผ็ดกว่านี้ได้ยิ่งดีเดี๋ยว ก็จะ อ่านรู้ นั่นแหละตัวที่บอกว่ามัน นอกจากรสจริง มันมีรสเก๊รสหลอกรสปลอมรสชอบไม่ชอบรส ชื่นใจไม่ชื่นใจ นั่นแหละคืออร่อยหรือไม่อร่อย กิเลสตัวนี้แหละ ผู้ที่ปฏิบัติได้แล้วเรียบร้อยลดละเลิกรสอร่อยได้แล้ว ก็จะรู้แต่ความจริงรสตามจริง ไม่มีหรอกรสอร่อย ไม่มี เพราะฉะนั้นจะกินไม่ตะกละตะกลาม จะกินไม่อร่อยไม่รีบไม่ร้อนไม่เร็วอ่ะ จะกินไป ยิ่งหัดใหม่ฝึกก็จะช้าจะกินก็จะช้า เมื่อเราเองเราไม่ให้เกิดรสอร่อยหรือว่าเรารู้ว่าเราจะ มีรสอร่อยก็รู้มันว่านี่มันกิเลสนะ ก็ให้เกิดพลังรู้เรียกว่าปัญญา เรียกว่าเข้าใจเห็นว่าธาตุ มันมีตัวรู้ที่มันเก่งเป็นธรรมฤทธิ์ ให้มันมีฤทธิ์ มีฤทธิ์ที่จะสามารถ ไม่ให้กิเลสอร่อยไม่ให้กิเลสมัน ตะกละหรือว่าผลัก ดูดหรือผลัก นะต้องอ่านอาการซ้อนๆพวกนี้ละเอียดละออหน่อย นะจะรู้โอ้ คนปฏิบัติ การกินนี่แหละสำคัญเป็นอรหันต์ได้ตรงการกินเนี่ยปฏิบัติเถอะอย่างอื่นก็ นัยยะเหมือนกัน